ได้บริษัทมันเงินดี โอ้
จ้าเงินดี มาอีกแล้วพี่น้องมาซื้อผ้า พามาเบิงผ้าไหมผ้าไทย พี่น้อง อรไทย อรไทยผ้าไหมเดี๋ยวสิไปเบิงพาไปเบิงป้ายซะก่อนพี่น้อง มีหลายคนถาม เที่ยวก่อนมานี่มีหลายคนสนใจพี่น้อง แล้วตั้งอยู่ไส อรไทยผ้าไหมนี่นี่พี่น้องนี่ บ้านหนองขามอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านหนองขามอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เนี่ย เส้นทางนั่นนี่ก็สิไปเสรภูมิ อันนี้เป็นพิกัดนี่บ้านหนองขามพี่น้อง บ้านหนองขาม นี่ลานเปิ้น ทีมงานเขาก็เข้าไปแล้ว แดดส่องจักหน่อยพี่น้อง
เขียวใด เออนั่น เออค่ะ แล้วมันเป็นจะดำไปหนา
อันนี้ อันนี้ลาย สาเกต
สีใหม่ตัวแม่
ลายสาเกต
ฮัลโหล ครับ
เป็นผ้า
ได้ได้ได้ครับ จ้าจ้าจ้า
สำเร็จก็มีพี่น้องเพิ่นตัดมาไว้ให้ สำหรับปู
ครับครับ
บ่อยากไปตัดทางอื่น
โอนก่อนเที่ยงครับ
เอ้า นี่เด้ย้วน ผ้าเบียง พื้นเท่าใดบุผ้าเบียง
ตัวนี้สองร้อยสี่สิบค่ะ
สองร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ไปหนึ่งร้อยขีด ลายขีดทอมือ
อันนี้เท่าไหร่
นี่สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบ
สายเขียนนคร
อืม ประตูสาเกต ไล่ประตูสาเกต สองร้อยแปดสิบ
ขาวดอก ขาวเนาะ มันขาวดำ ขาวเรียนขาวภูเขามือของ
อันนี้ก็เป็นผ้าขาวม้า
ขาวภูเขามือ ไม่คืน ผู้นั้นไล่เห็นกัน อันเป็นชุดไว้แล้วโอ้ขอ ขอไง
ใส่ดาวของเจ้าว่าจะมาเปลี่ยน
นี่
ข่อยหาซุ่มมันก่อน
เพิ่นหาเหียนมันเด้อ
เขามาเด้อ ปลาพื้นดอก
ติ คือนาง คือบ่หา
เอา หาอันใด
นี่ตุ้นสีเหลือง
ฮะ
หาอันใดว่าซั่น
เดี๋ยวพามาเบิ่ง เสืองามๆพี่น้อง
งามเนาะ
ฝีมือดีครับ
แม่นอยู่
เขาจะตัด
ฝีมือเขาเจ้าตัดก็ผ่านคักเนาะ
เพิ่นตัดร้านใดบ่
จ้ะ
เพิ่นก็สิมีช่าง
นี่ล่ะ
ประจำเพิ่นละเนาะ สีเหลือง อันนี้เป็นเสือผู้ชาย สีดำ มาเที่ยวก่อนนี่มาซื้อผ้าไปตัดชุดพี่น้อง ก็มีเพื่อนๆหลายๆคน สนใจถาม ถามว่าร้านเพิ่นอยู่ไสน้อว่าซั่น
ใช่เลยนะของแท้
ร้านเพิ่นอยู่บ้านหนองขามอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง
โอ้อันนี้มีแต่เสียสูตรผู้ชายตอนฟังนี่
จ้ะเป็นเป็นเสือผู้ชายนี่เสือผู้หญิงตุนสีแดง สีม่วงมีทุกสีเนาะ
จ้ะ
สีแดงสีม่วงสี
สีดำ
อันนี้เป็นของ สีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาสีม่วงนี่ ดอกอินทนิล
งามอีหลีสี
อืมอันนี้สีไข่ สีม่วงก็งามพี่น้อง ฝีมือตัดเย็บก็ดี ราคาก็บ่แพงพี่น้อง ราคาก็พอฟัง คันเฮาไปเอาซื้อผ้าไปตัดนี่ก็ บ่แม่นถูกๆเด้เนาะแต่ค่าตัดก็แพง
อืม
คันเฮาซื้อสำเร็จไปจั่งซี้มันก็สำบายพี่น้องโอ้งามค่ะ
อืมงามพร้อม
งาม นี่แหมคืองามแต่ตุนล่ะ
เนาะ
สีม่วงนี่ งาม
จริงเพิ่นนี่คือเก่าแท้
ตั้งเป็นสีนี่ซื่อ
เออบ่ผ้ามันนิ่มๆเนาะ
ๆผ้าฝ้าย
นิ่มขนาด
ผ้าฝ้ายพี่น้อง
โอ้สิน นี่บ่แม่นแม่น้อยจะตัดตรงนี้บ่สินเจ้า
ใส่ส่งได้อันนี้สำเร็จป่ะนี่
จ้า
สายอีหยังมันคือออกมาหลาย
จักแล้วสายผ้าเพิ่น
เอายายตุนก็บอกสีเหลืองมันนี่เอาแบบ
อืม
นี่เหลืองนี่คืองาม
เหลืองพวกเขาซื้อไปเหี่ยวก่อนตัวแม่นบ่
ตัดอ้อมสูคืออีบอนที่นั่น มันจะไล่มันจะไล่ซื้อลง
มันจะไล่ตรง
ของข่อยมันจะ
ตัดลวดไล่
มันจะไล่ซื้อ
เจ้าก็บอกเจ้าก็สร้างสร้างตัว
มันจะไล่ซื้อลง
ตัดลายอ้อมบ่บ่
มันก็สาเกตนี่ล่ะ
โอ้นี่ของแม่ดาวบัดใด
ของข่อย
เป็นเขียวดี
เที่ยวก่อนเฮามาเฮาว่าสิมาเอาสีเขียวเนาะ
แม่นได้ได้สี
ไม่ได้สีไข่
แต่พอดีแต่สีไข่ก็ได้มันก็ได้ไปงานอันนี้ได้
สีครีม
อืม
ยังมาบอกยายตุนเอาไหมตุน
ว่าสิมาเอาสี แต่ว่าเขียวก็คันเอาเขียวก็สิเอาสินพื้นนั้นใส่
เอาสีเหลืองคือสีเหลืองไปตัด สีเหลืองมาท่านนี้
สีไข่คืออั่นตู้ข่อยแม่ตุนเอาไปตัดร้านนั้นงาม
สีเหลืองเออนี่เพิ่นก็บ่ทันมี
วันที่ยี่สิบสามมันใส่ชุดสีบานเย็นนั่นล่ะวะแต่ว่าสีสีเหลืองยายตุนมันไม่
เฮายังสิพากันไปใส่เฮาไปหยังอีก
อืม
ให้ไปหยังวันที่ยี่สิบสาม
อ้าวบอกว่าราชการที่หา
แต่ว่าขาวอยู่แต่ว่า
อ๋อสิบยี่สิบสามตุลา วันปิยมหาราชอีกแล้ว เฮาสิได้ใส่อีกบ่ย้วน
จ้าสีบานเย็นนั่นล่ะ สีบานเย็นยายตุนเรามีอยู่แต่ว่าสีเหลืองเรามันมี เอา
อีหยัง
นี่ คืออีหยังนี่ โอ้ลายของเรานี่เรามีสินแล้วโอ้ยทัตเสีย ทัตเสียไปมีสินแล้วบ่ได้นี่นี่นี่เรามี
เฮาก็มีเฮาก็ตัดแต่เสียอืม
เรามีนี่แล้วเรามีนี่แล้วของเก่าแล้ว นั่นเรียกเอาเสีย
ไปตัดร้านนั้นยโสน่ะอืม ร้านยโสเพิ่นตัดงาม
ก็สิ
เรียกเอา
เอาก็สิได้เรียกยากอยู่บ่อันเก่าหมู่เจ้าเอาแบบใดก็สิเอา
เฮาหลายแล้ว
นี่
แบบนั้นตัวเนาะสินข้อยมีล่ะสี
อันเฮาหลายแล้ว
บ่สิน
เหลือง
เหลืองเฮาเหลืองเข้มกว่านี้บ่แม่นบ่
บ่คือก็บ่เป็นหยังแต่ว่าหั้นมัน
ย้วน ย้วนแม่นเหลืองนี่บ่ของเฮา
อย่า อย่ามันคือกันคักหลาย
เออนั่นล่ะ
แม่น เออเหลืองนั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวนั้นก็ได้ยายตุนเพราะว่าสินเพิ่นสีอยากออกจางๆแม่นบ่ เออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมันคือ
นี่เหลืองนี่แหละเหลือง
เดี๋ยวเสียกับสินคือกันปานใดมันนั่น
บ่เดะ
เอาอันนี้มันใหญ่เกินไป
สองเมตร
สองสองจุดห้านี่แม่นบ่ลูก
เอาเหลียงนี่ก็ได้นี่
เออเอาสองสองเมตรพอบ่เอาสองเมตรมาเออ เออเอาสองเมตรน่ะ
เจ้าก็เอาไป ได้สิได้ลื่นกัน
อืม
บ่ได้
มันอีหยังอีอีพิซซ่า
ใส่ถุงบ่ลูก
อิลิซ่า
ลิซ่า
อีลิซ่า
อ่า
ไออีพิซซ่าบ่อยาก
เปลี่ยนใส่
อยากได้อีพิซซ่า
เลี้ยงนี่ลูก
เออมุเจ้าเรียกให้ข้อยก็เอาคือกัน
เอาลูกเอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
เออ
ผ้าถุงเจ้ามีหรอบ่
ผ้าถุงเพิ่นมี
ผู้นี้
มี
แล้ว
เลือกบ่เป็นนี่ลุยตุนนี่
แล้วไล่จังซั่น
ได้สิเลย
แล้วแต่หมู่สิเลือกให้ว่าซั่น
ไล่แบบใด
นี่ของเพิ่นไล่จังซี่เลย
นั่งแต่จ่ายเงินอย่างเดียว
นี่แม่นเลยเด้อเนาะตัวเนาะ
อืม
เข้ากันอยู่
ได้สิได้
กำนันคือว่าอั่นผ้าถุงเฮามันบ่เข้ากันกับ มันอยากซีดไปนำกันเฮาบ่เอาผืนใหม่บ่ผ้าถุง
นี่
ไปใส่กับสีขาวเฮาแหม
นี่ก็ได้เลยได้สุดเอาสุดนี่แหละขาวก็เอา
สีไข่แหม
อืมอืม
ขาวอยู่ไสเอา
นี่
โอ้เออบ่ขาวดอกซ้ำนั่น
เออเอาโลดบ่ค้ามดอก
ว่ามันขาวแม้แต่ว่าก็มันก็
นี่จะขาวไปไส
โอ้เจ้าสิเอาสีอั่นเขียวบ่
เพราะว่ามักไล่จังซี่มักไล่แพร่ว่าแล้ว
อืม
อืม
มักไล่แพร่ว่า
โอ้ซื้อใหม่บ่นี่ ซื้อใหม่อีกบ่
อืมอืม
เพิ่นสิส่งแค่ว่า
อ๋อ เอออันนั้นบ่อันเขาเอิ้นว่าผ้าแพรวาบ่
เพิ่นสิเอาลายสีเขียว
ไล่แพร่ว่า มันจะเอาสีเขียว
อืมเอาเจ้าสีเขียวเฮาบ่เอาบ่เฮาบ่เอานำเพิ่นบ่
นี่บ่ยายหลี
เอาเด้อ
นี่บ่เลี้ยงนี่บ่
จั่งว่า บ่มันเข้ากันกับผ้านั่นบ่
โอ้ยสีเขียวก็มี สีเขียวข่อยก็มีแหล้วเนาะ
คือเหลืองบ่ปานใดแท้
ฮะ
ที่มันเข้ากับผ้าเฮาแหมยวน เอาเหลืองใหม่ได้ไหมยัง
เลี้ยงสีของ
อืมเมื่อยทีม
อันเลี้ยงนี่ยังจืด
ตุนนั่นแหล้ว
งานเฮา
แห้งนี่
แม่นแห่งจืด
อืม
แม่น
ไปยืนน้ำหมูนี่ตกซีดซ้ายบึ้มเลยนี่
คันซั่นเอาเหลืองเหลืองจังสีไว้นี่ เอาเหลืองแบบนี้
มันไปยืนน้ำหมูซีดบึ้มเลยนี่เห็นบ่แต่มื้อเจ้าไปอั่นมื้อนั้นมื้อเจ้าก็ยังจืดอยู่
จืดอยู่เด้สีนี่
แม่น
เออ
สิ้นเฮาจืดแต่ว่า
จืด
ล่ะ
เสื้อเฮาพอดีอยู่
เสียงามอยู่เสียงามงาม
อืม
มีแต่โตงาม
เอาเรียบเด้อสิเอาก็เอานี่เอาแล้วนั่นสินมัน
นี่เอาเหลียงจังซี่ไปใส่งามบ่เหลียงไปใส่สีเหลืองมันก็ได้
เราขอยเอาสินนี่
เอาวันปิยะมันเป็นสีใดยวน
เอาดาวก็บ่ทันมีเด้สีเหลือง
สีไอ้ชมพูนั่นล่ะสี
ฮะ
สีเหลืองตัวก็บ่ทันมี
นั่นเฮานั่นล่ะ
บ่มีเขาก็ใส่พื้นเขาเอาไปตัดนั่นก็ได้
สีชมพูสาเก
ได้บ่
เอาไปตัดสามชุด
หรือเฮาสิตัดใหม่
สามชุดอยู่แต่ว่ามันมีสีเหลือง
สีชมพู
มันเอามันก็เอาใส่เข้ากันได้เฮาเฮาบ่อยากได้สีเดียวกันแหมอยากได้จังสีไหมนี่มันมันบ่อยากได้
มันก็ตัดกันจังน้อยมันจะงาม
แม่น
คือจังสิสิยายตุนจางเข้ม
นี่
จางๆก็สิก็เอาสีเข้มๆไปใส่
ของเฮามันมันผ้าถุงเฮามันซีดนะเนาะ
มันจีดอยู่
แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดเฮาจัดใส่ชุด
ตามเบิ่งก็สีเลยเฮ็ดจังไดเพิ่นผู้นี้เฮ็ดให้แล้วว่างาม
นั่นเบิ่งท้องนั่นก็น่ะมันยายน้อย
อืม
ผู้เรียกนี่งาม
ผ้าถุงน่ะ
คือหมู่เจ้าสิ
ตลอด
อืม
เอาแต่ว่าคันเอาจังซั่นตัดลายรองสิไข่อยู่ไปตัดไล่ไล่ไล่เป็นสิตะลองเหรอ
ใส่ ใส่
สีเหลืองนี่ล่ะเหลืองทองน่ะ
นั่นเลี้ยงนำยายน้อยเป็นไดน่ะพุ่นเหลี่ยมยิบยิบเลยพุ่นพุ่น
ผ้าลายสาเกตน่ะ
อืม นี่แหละสวย เนาะ
เป็นไง
สวย
ม่วงอีก
มันคือหลายแล้วสีมันเย็นสีม่วงสี
มันก็บ่เป็นลายนี่เด้
เออก็บ่เป็นอยู่
เนาะ นี่มันมันงามเด้นี่
อืมเอาอยู่
เบิ่งหัวมัน งามอยู่ยวนไปเตเอาอยู่นี่ นี่ไปตัดอีกเข้าไป
เอาก็แล้วแต่ม่วน
ก็ละบ่แม่นลายผ้าถุงข่อย
สุดที่สี่เป็นบ่นี่
เออลายผ้าถุงข่อยบ่แม่นบ่พื้นสีมันเย็นน่ะ
ย้วน ย้วนเฮาไปตัดใส่สีนี่โลดมัน
มันก็งามเด้เพราะว่าอันนี้มันเป็นของรอห้าโดยตรงเลยเนาะ
แม่นงามเด้นี่
โอ้ยจะเป็นว่าการหลายสูตร
อืม บ่หมู่เจ้ามีมันก็บ่แม่นจั่งซี้ดอกข้อยว่า
ก็บ่แม่นล่ะของหนูแฮ่งเสีย
บ่ล่ะเป็นผ้าฝ้าย
บ่
สี
เตเซะ
บ่แม่น
แม่นบ่แม่นเด้ข่อยบ่เอาเด้ผ้าฝ้ายข่อย
อยู่
ของหมู่เฮาเห็นบ่ไหนไอ้นุ่ง
บ่ตัดเด้ข่อยซื้อไปข่อยบ่ตัดเห็นบ่นี่
อันเตะๆ
เออก็ผ้าฝ้ายเตเซะนั่นล่ะนั่น
ข่อยซื้อไปข่อยบ่ตัดเลย
อืม
แต่ว่าของยายตุนเป็นผ้า
ฝ้าย
สีนี่สวยอีหลี
ไหมอยู่แม่นบ่
ฝ้ายเอาฝ้ายนำกันเบิดเตเซะเลยสิ้นนั่น
หือ
มันเข้ากันอยู่บ่ยวน
บ่เสียนั่นแหม
โอ้เสียไหมอยู่
เออนั่นฝ้ายนั่น
เอาเอาไปย้อนไปเอามาเอานี่โลด
อันสิ้น
ฝ้ายใส่จนเขาบ่ข่อยไหม
งามเนาะ
โอ้ยของตุข่อยมัน
เด้
สูตรนี่งามเนาะยายหลีเนาะไปตัด
ฝ้ายย่อก็บ่ขึ้นเนาะ
อืม
หนักว่าซั่นโอนต้นอยู่ของหมู่ข่อย
ใหม่เนาะ เอาก็ตามดอก
เฮาเนาะ
อืม
เอา
ผู้บ่ได้กรีดยางทั้งใดคักตาซุ่มนี่คุยซื่อๆ
นะ
มันมันลายผ้าถุงอันเดียวกันเบิดบ่ยวนข้างล่าง
บ่ได้ โอ้ยถ้าบ่ได้มื้อนี้พันหนึ่งก็เบิดแล้วบ่ได้ยัง
บ่จ้านี่มันเป็นมีขอช่วงนี้มันเป็นลายมีขออันนี้มันจะเป็นจั่งซี้
อ๋อ
เงินหมื่นก็บ่ได้
บ่ลูกบ่บ่ได้ดอกซุ่มนี่
แบบเดียวกันบ่ของหันบ่
บ่บ่แม่นแบบเดียวกัน
คันได้เงินหมื่นบ่โอ้ยมาเอาผ้าเบิดแองแกงเนาะ
ไปเปิดเบิ่งอีกได้แม่หยัง
จั่งว่าไปเปิดเบิ่งเบิ่งช่วยกัน
ข่อย
เออ
ก็สิไปใส่เสื้อ
ก็สิไปใส่เสียชมพู
อันนี้ก็สิเปลี่ยนแล้ว
มันมีสีเดียวนี่หลายล่ะแหม่
คล้ายๆจังซี่ล่ะ
อืม
เขาบ่ให้มันคายเขาให้มันแม่นเลย
อืม
เห็นบ่
เอาโลดเฮา
โอ้ย
ใจเดียวใจเดียวมักเดียวใจเดียว
นุ่งไป
หนู
ขนาด
มันลาย
ชอบ
ไล่น้อยๆ
งามสักลากโลด
หนูหนูกลัวเขาว่าเป็นหญิงหลายใจ
เอามันยังอีกลายนี่
ไล่น้อยๆ
นี่แหม
เดี๋ยวนี้ถึงละขอ
เอาคือเบิ่งลายน้อยอีกบ่วะ
ขอเบิ่งแหน่เด้อเออมันจะมาให้เบิ่งใส่กัน
โอ้ย ลายนี่มันลายโบราณ
เออนั่นจบ
พื้นนั้นงามกว่าเนาะ
อืม
พื้นเอามาที่แรกงามกว่า
นั่น นี่ละ
นั่นล่ะเออ
จั่งใดบุ
จักละท่าหมู่มัก ผู้นี้เหลียวเบิ่งละว่ามัน
บ่
ลายมางิ้มมางี้ติ
เป็นโบราณ
อืม
อันฝ้าย
นี่ก็ไล่โบราณ
บ่โดดเด่น
นั่นอย่าเอาไปคันเอาไปตัดแล้วมัน
ผ่านไปเนาะ
อันลายนี่มัน
หนัก ข่อยเศร้าแล้วฝ้ายแต่มัน
อันนี้ลายสินข่อยอันนั้น
ลายนี่ก็บ่งามเหมือนกันเอาลายนั่นล่ะนะ
อันนั้นลายได้จ้ะ
อันนี้มันไล่หลายแล้วไล่มีขออันนั้นใช่
นี่ไล่สินข่อยสีบันเย็นตัดแล้วอยู่นี่
อืม
ไล่นี่ล่ะ
เอาเจ้าตัดเดี๋ยวก็ท่านนุ่งบ่แม่น
บ่คันมีเด้ลายนะเอาลายนั่นล่ะไปตัดสินใจ
บ่บ่ทันนุ่ง ไล่นี่ล่ะแต่ว่าบ่บ่แม่นสีนี่
ฟ้าวเฝ้าตัดสินใจให้เบิ่งอีกสิว่าบ่คักแหม
ข้อยบ่เลือกข้อยนั่งหันใจอยู่ซื่อข้อย
เป็นไดบัด
เดี๋ยวพา
บัดยามลงไปอยู่นำหมู่ว่ามันสีแหม
พี่พาน้องย่างเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง
เนาะของเฮา
แต่ลายงามๆแต่งามๆ
แต่ขนาดน้องเฮาแจ่มๆก็ยังไปร่วมหมู่ยังอันนั้น
สนใจก็มาเด้อพี่น้อง บ้านหนองขาม
ลงไปอยู่กับหมู่ยามมัน
ห้องแอร์เย็นเย็น บ่ฮ้อนดอกพี่น้องพุ่น
เอาไปหาสอบโลดดอกกูสอบ นั่งก่อน
กระสันกับเอาแดงมันเป็นหยังสั่น
โอ้
แดงมีล่ะบ่
อันหมู่เจ้าสิ
แดงบ่มี
ยามใดอีก
แดงบ่มีใจดีมีแต่แดง
บ่เศร้าไปนั่นล่ะ
เป็นลงน้ำบุญ
แดงแดงแดงแล้วมันเอาเก่าแล้วมันกันด้วย
บ่ยังบ่ได้มา
แต่ดอกกุหลาบนี่ดอกกุหลาบแดง
นี่บ่สีหมู่เจ้าว่าหั่น บ่สีหมู่เจ้าว่าหั่นมันซีดเห็นมันซีดกว่าหมู่คักนะ เออสีเข้มๆมันซีดคักเลย
ผ้าถุงมันซีด
มันขาวโพดเอาโอดโพด
บัดนี้
สีนั่นล่ะงามแล้ว
เจ้าเข้ม
สิพาไปไว้ยังไงจริงๆ
เพิ่นสิพับดอกเจ้าพับของเพิ่น
บ่ได้เอาดอกผ้าถุงเขาบ่เอา
ไปไว้แล้วเดี๋ยวเพิ่นสิพับเอาดอก
เจ้าคือบ่เอาลงผ้าถุงมาแต่ละลูกเห็นก็มีกบมีกบเจ็บเอฟแหมมันก็ยังสีมันแจ่มเลย
สีนี่ล่ะงามแล้ว
ไปหาส่งอีกว่าโอ้
บ่บ่หาส่งหรอกว่าเฮาตาธรรมดาแล้วเฮาเมียส่งหรอก เอาส่งได้แล้วก็บ่ลื่นเข้า แฮ่งหนักหนาแม่ตัดไปแล้วจักสินุ่งบ่นุ่งข่อย
โอ้สินหมู่เจ้าซีดอีหลี